สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ วันนี้นะฮะก็ คงจะไม่หยุดนะครับ เนาะ ดูจากสภาพอากาศแล้วฝนโอ้ยพี่น้อง น่าจะถล่มทั้งวันนะครับ ก็ ไม่มีอะไรทำนะ เอฟ ซี ทำไมเนาะ คนเรานี่ เวลาที่ฝนตกนี่มัน มันอยากจะทำนู่นทำนี่นะฮะทุกท่าน เนาะแต่เวลาฝน หยุดตกนะครับ เนาะไม่อยากจะทำอะไร <laughs> เนาะทุกท่าน โอ้ อะ นี่เมื่อเช้าแม่มาต่อยก็ กรอกดินเนาะดินเพาะนะฮะ อ่าไม่ ไม่รู้จะเพาะอะไรนะฮะ เอฟ ซี เพาะกระหล่ำหรือเปล่านะฮะ นี่นะ สมุนก็นอนอยู่นู้นนะฮะ อ่านอนอยู่ใต้แคร่เลยนะ เอฟ ซี นี่นะบ้านผมก็ แบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะ นี่ครัวนะฮะ ยุงข้าวก็เมื่อวานนี้ก็ทำการเท นะ เทปูนเนาะตรงเสานะฮะเพื่อยึดนะฮะ อืม โอ้ตรงนี้มีปัญหาแล้วเนาะ นะครับ เดี๋ยวต้อง ใส่รางน้ำเนาะทุกท่านเนาะด้านบน รางน้ำไหลไปโน่นเนาะ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยไปใช้กับบ่ได้นะครับ ผักหวานนี่ผมตัด ตัดพี่เลี้ยงมันออกบ่เนาะ นะฮะ นี่ ต้นผักหวานนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวจะตัดพี่เลี้ยงเนาะ พี่เลี้ยงก็คือ อ่าต้นลำไยนะฮะปลูกมาพร้อมกันกับ ผักหวานนะฮะ ปีปีหน้านี่ก็ได้กินแล้วนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้หนาวนะฮะพี่น้องอุณหภูมิยี่สิบห้าองศา นะครับรู้สึกว่าหนาวเนาะ เดินเลาะไปเลาะมานะฮะ เอฟ ซี <laughs> โอ้ตรงนี้ผม ดันดินโน้นขึ้นมาถมมันก็ยังคิดว่าฝนมันหยุดแล้วเนาะมันมันไม่มีฝนแล้วยังเป็นร่องเหมือนเดิม นะ แม่มาต่อยก็ โอ้ เปลี่ยนตู้ใหม่ นะฮะโอ้ย้ายตรงนี้ใหม่เนาะ โอ้ เพิ่นมานอนอยู่ที่โซฟา นะครับ เอฟ ซี
มาฝนตกนะ
นึกว่าเจ้าไปถ่ายคลิปไปอะไรแล้ว โอ้เอา ที่นอนใครนี่ มาต่อยทำไมเป็นฝุ่นจังลูก
พาหนูปั่นมือ
ฮะ
พาหนูปั่นมือ
หมอ นี่เนาะ นี่เป็นห้องของน้องไอเดีย นะครับ อาจจะถ่ายทุกมุมทุกแกเนาะให้พี่น้องดูนะนี่ห้องผู้ชายเนาะมีเตียงนี่เป็นเตียงของของลุงเนาะลุงเตื่อยนะฮะอันนี้เป็นของน้องไอเดียนะฮะนอนอยู่ตรงนี้ นะครับพี่น้องนี่ สองคนเนาะนอนอยู่ห้องนี้นะฮะห้องก็ขนาดสี่คูณสี่นะฮะ สี่เมตรคูณสี่เมตรเนาะ แล้วก็กว้างพอสมควร นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดูมืดๆไปหน่อยเนาะ โอ้โห นี่นะฮะ เตียงนอนเนาะผู้ชายกับผู้ชายเนาะทุกท่าน <laughs> ธรรมดาเนาะ มานอนอยู่ห้องนี้เนาะ โอ้ตรงนี้ย้ายมาใหม่นะฮะ เอาตู้นะตู้นั้นไปไหนนะแม่
เดี๋ยวเอาเข้าห้อง
อ๋อมาแต่เข้าห้อง เนาะก็
บ้านเราไม่มีทีวีเนาะมาต่อยเลยเอาเข้าไปไว้ในห้อง
เออ โต๊ะวางทีวีเนาะ เอฟ ซี ตอนแรกอยู่ตรงนี้นะ มาต่อยย้ายเข้าไปห้องตัวเองแล้วนะฮะ ส่วนโต๊ะกินข้าวเนาะก็ตรงนี้นี่ทีวีเอาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ เอฟ ซี <laughs> นะทีวีไว้ตรงนี้เลย นะครับ นี่ตู้เย็นโอ้ตู้เย็นตู้เย็นตู้นี้ ทนมากเลยเนาะ ตั้งแต่ผมมาอยู่เนาะใหม่ๆนะฮะ นี่นะครับ ก็ น้องมาต่อยยังไม่ถูนะฮะ เพิ่งเก็บกวาดนะ บ้านเราก็จะประมาณนี้นะครับยังไม่มี ฝ้าเพดานนะฮะ เอฟ ซี ก็ ต้องหยุดไปก่อนตรงนี้คือห้องน้องมาต่อยนะฮะนะ มีอยู่สามห้องเนาะ ตรงนั้นห้องน้องไอเดียนี่ตัวนี้ห้องมาต่อยนะห้องผมก็อยู่ด้านนอกนะฮะ นี่ ก็นอน หนุนลูกนะฮะ เอฟ ซี ห้องน้องมาต่อยก็จะเอ่อพลุงพลังหน่อยเนาะอุปกรณ์การเรียนเนาะก็กำลัง ปรับแต่งอยู่นะฮะ เอฟ ซี อ่ะ อืม โอ้ คิดว่า แม่มาต่อยเราไปทางอื่นเลยเนาะที่ไหนได้นะฮะ <coughs> บ้านเนาะไม่ต้องหรูหรา นะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องหรูหราอะไรมากมายนะฮะขอแค่มัน พื้นที่กว้างนะฮะ พื้นที่กว้างเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ก็โอเคนะเป็นสัดเป็นส่วนเนาะทุกท่านนี่ด้านนอก ด้านหลังนะฮะ อืม นี่ครับห้องของผมนะกับ แม่มาต่อยเนาะ สองสายยายนอนอยู่ด้านนอกนะฮะ นี่ครับ โอ้ถ้าถ้าเทพื้นเนาะสำเร็จนี่ กว้างมากเลยนะ เอฟ ซี มันจะดูกว้างดูสวย นะครับ อ่ะโอเคครับผมพาพี่น้อง นะชม อ่า บ้านเนาะทุกท่าน นี่ ด้านหน้าก็ก็ เป็น ที่เก็บอุปกรณ์นะ เก็บรถเก็บอะไรรถเก่าเนาะ น้องไอเดีย ก็ ไม่รู้อะไรลื้อนะฮะ <laughs> หน้าบ้านเนาะ หน้าบ้านตัวบ้าน อ่าโอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ